สวัสดีค่ะ ช่องจีรัชญ์ณา tarot เป็นนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้เรามาทำคลิป random ในหัวข้อที่ว่า เขาเห็นที่เราโพสต์ทางโซเชียล story หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ที่เราลงอะไรประมาณเนี้ยนะไม่ว่าเราจะทำการค้าขายอะไรหรือโพสต์อะไรนะคะเขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเขาอะอยู่ในวงโคจรชีวิตคุณนะแต่เขาเห็นแล้วทำไมเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะกดไลค์กดแชร์ หรือกดกำลังใจให้คุณเพราะอะไรทั้งๆที่เขาก็เห็นนะคุณก็เป็นเพื่อนเขานะ อะไรประมาณนี้หรือว่าก่อนที่ จะมาเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยบางคนนะคะ บางท่านนะคะก็เป็น FC คุณแล้วก็รักคุณสนับสนุนคุณ บางคนก็แบบอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนพยายามแบบ แบบส่งคำขอไปแล้วนะอะไรเงี้ยอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อน หรือว่าบางทีคุณอาจจะ ทำช่องก็ได้หลาย ๆ ช่องหรือว่าคุณ ไลฟ์สดหรือว่าคุณแบบว่าทำเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่หรือว่าบางคนอาจจะโพสต์ไปท่องไปเที่ยวมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะแบบ ทำช่องทางเกี่ยวกับเรื่อง การงานหรืออะไรเงี้ยเขาเห็นเขาเป็นเพื่อนคุณทุกช่องทางนะ แต่ทำไมเขา ไม่แบบกดไลค์คุณไม่แบบ support คุณเพราะอะไรวิกงล้อโชคชะตา เจ็ดดาบ The Tower Temperance Strength โอ้ ทำไมเขาถึง ไม่กดไลค์คุณกงล้อโชคชะตานะ ด้วยเวลาระยะเวลาในเรื่องการแบบในเรื่องความสัมพันธ์เนอะมันอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงนะ แล้วคนคนนี้ พอเราได้รู้จักเขาไปนานๆแล้วอะ เหมือนคุณนะเป็นคนที่ มีความฉลาดไหม อาจจะเป็นคนที่ฉลาดรู้ทันคน แล้วคุณก็รู้ว่าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณนะก่อนหน้านี้เขาแบบโหแบบโหอยากจะแบบเข้ามาในชีวิตคุณมากเลย หรือว่าแบบว่าอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อน อยากจะเข้ามาทำความรู้จักมากเลย แต่พอด้วยระยะเวลาเขาได้มีการแบบว่ารู้จักคุณอะไรในเรื่องโปรไฟล์ในเรื่องการทำมาหากินในเรื่องการใช้ชีวิต ในเรื่องการเรียนการศึกษาคุณนะ มันเลยรู้สึกว่าพอรู้เรื่องคุณมากๆอะค่ะ มันก็เลยทำให้ใจคนอะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่เขายังไม่ได้เข้ามาในชีวิตคุณอะเขาก็ยังมองไม่เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังในชีวิตคุณ พอเขาได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังในชีวิตคุณแล้วเขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าเขาอาจจะต้องการแบบว่าอาจจะไม่ค่อยชอบคุณหรือว่าเขารู้สึกว่า เขาเข้ามาแบบ ไม่หวังดีตั้งแต่ที่แรกแล้วกันเนอะเนี่ยเขาเข้ามาไม่หวังดีตั้งแต่ที่แรกเขาเข้ามาไม่จริงใจและเขาเข้ามาอาจจะเข้ามาแค่แบบมาสืบมาส่องคุณนะมาล่วงรู้ในชีวิตคุณว่าคุณทำมาหากินอะไร คุณทำแล้วมันปังหรือว่าอาจจะมาดู ทีหนีทีไล่ แล้วก็เอาอาจจะเก็บข้อมูลนะคนคนนี้เป็นคนที่มีกลโกง คิดไม่ซื่อแล้วเป็นคนที่ไม่ได้จริงใจต่อใครเลยนะแต่เข้ามาเพื่ออยากจะเข้ามาในชีวิต อยากจะเข้ามารู้อะ อาจจะเป็น FC คุณคนหนึ่งก็ได้ หรือว่าอาจจะแบบว่าอยากจะเข้ามารู้แต่ว่า เข้ามาทำอะไรลับหลัง เพราะคนคนนี้เป็นทหารที่แอบหนีออกจากค่าย ซึ่งในเรื่องแบบ ตัวเขาอาจจะเข้ามาเพื่อที่แบบว่าอยากจะมาสืบมาส่อง มาหาในเรื่องช่องทางทำมาหากินของคุณ มาสืบมาส่องว่าชีวิตคุณเป็นยังไง รากฐานคุณเป็นยังไง เพราะว่าเขาเข้ามาไม่ได้จริงใจตั้งแต่ทีแรกแล้ว พอเข้ามาสืบมาส่องชีวิตคุณ เพราะว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่เนี่ยมองไม่ออกค่ะ แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยแบบบอกอะไรเขา แล้วเขาก็เลยแบบว่าอยากจะแบบว่าอยากจะเรียนรู้ชีวิตคุณพอเขาแบบว่าเข้ามาเรียนรู้ในชีวิตคุณ แล้วเขาก็อาจจะแบบเอาไปพูดอะไรไม่ได้อะ <laughs> คนที่เข้ามาแล้วแบบว่าไม่ได้หวังดีตั้งแต่ที่แรก แต่ว่าเข้ามาแบบจอมปลอมในชีวิตคุณอะพอเขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกหัวร้อน เขารู้สึกแบบ The Tower ไม่ชอบ ไม่ชอบใจ ยิ่งร้อนรุ่มร้อนใจ เก็บอาการไม่อยู่ เก็บอาการอิจฉาริษยาไม่อยู่ เก็บอาการที่แบบแสดงออกทางสีหน้าในเรื่องอารมณ์ไม่อยู่นะ แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะหมั่นไส้คุณเล็กๆน้อยๆเนอะบางคนอาจจะเป็นคนที่พูดตรงนะแล้วเวลาคุณพูด ทีแล้วมันอาจจะชัดเจนตรงประเด็น แล้วเขามองว่าเขาอาจจะไม่ค่อยชอบคุณ เพราะว่าเขาเวลาเขาทำอะไรแล้วอ่ะเขาแบบไม่สามารถเอาเรื่องคุณอะไปนินทาหรือไปทำอะไรคุณได้ อะไรประมาณเนี้ย แล้วเหมือนว่าคุณอะรู้ทันเขาตั้งแต่ทีแรกแล้วว่า เขาเข้ามา แล้วพอเขาเข้ามาแล้วเหมือนคุณอ่านเกมคนคนนี้ออกอะแล้วคุณก็แบบ รู้อะว่าคนคนนี้เข้ามาคุณตอนแรกคุณก็นึกว่าคงจะแบบว่าอยากจะรู้แบบ story ในเรื่องราวชีวิตแต่คงถึงไม่ได้อยากจะคิดเข้ามาแบบทำร้ายหรือคิดมาทำอะไรไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยพอเหมือนคุณรู้ทันแล้วเขารู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเขาตกใจ ตกใจในการใช้ชีวิตของคุณ ตกใจในเรื่อง หน้าที่การงานของคุณ ตกใจในเรื่องความคิดทัศนคติของคุณ The Tower มันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงจ้ะ มันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงจากตอนแรกแบบอยากจะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี หรือว่าอาจจะเข้ามาสืบส่องคุณ แล้วพอเวลาเข้ามาแล้วแบบทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันแบบพอมันเห็นด้วยตาทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันก็เลยรู้สึกแบบ The Temperance อะใจมันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เขามองว่าตัวคุณมีชีวิตที่ดี Strength เป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นคนที่มีความเก่ง มีความเหนือ มีความเฉลียวฉลาดนะ The Magician นะ มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้ มีความแบบเก่งทุกอย่างรอบด้าน และเป็นคนที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กสามารถแบบนะลูบหัวสิงโตได้ คือเป็นคนที่มีความเก่งมาก แล้วก็เป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างหรือสังคมให้การยอมรับจากความสามารถจากสติปัญญาคุณ เขาก็มองว่าเขาเข้ามาสอบมาส่องคุณนะคุณก็น่าจะไม่ได้มีปัญญาหรือว่า อาจจะไม่ได้แบบเป็นคนที่ดูมีพิษมีภัยอะไร แต่พอเวลาเขาเข้ามาเนี่ยในเรื่องการใช้ชีวิตเขามันอาจจะสะท้อนในเรื่อง ความเป็นอยู่ในเรื่องสภาพจิตใจเขาเพราะในเรื่องแบบจิตใจก้นบึ้งเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรลับหลังผู้คน หรือชอบแบบว่าอาจจะ เข้ามาในเรื่องผลประโยชน์ หรือว่าเข้ามาในเรื่องแบบว่า ในเรื่องช่องทางที่อาจจะอยากจะเข้ามาแบบทำอะไรให้ครอบครัวหรือทำชีวิตคุณหรืออะไรเงี้ย ให้แบบรู้สึกว่าอยากจะดูในเรื่องความ ความไม่สำเร็จความพินาศความพังของครอบครัวคุณอะไรประมาณเนี้ยอยากจะดูเพราะว่ามันอาจจะในเรื่องโชคชะตาเนอะบางคนก็อาจจะแบบพอรู้ในเรื่องแบบในเรื่องพื้นดวงในเรื่องโชคชะตาของคุณก็ในเรื่องการใช้ชีวิตของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่น่าที่จะ อะไรมีอะไรได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยพอเขาเห็นในเรื่องความเป็นอยู่ของคุณ เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันตกใจมันตกใจว่าชีวิตของคุณเนี่ยบางคนอาจจะโดนดูถูกนะว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้แบบอาจจะเป็นคนที่อาจจะมีคนเลี้ยงไหมเพราะว่าชีวิตคุณบางคนนะอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าหน้าตาดีแล้วก็มีความที่มีความมั่นคงชีวิตตัวเองแล้วกงล้อโชคชะตามีความโชคดีชีวิตคุณมันจะมีความโชคดีชีวิตคุณมันจะมีความ balance อะไรทุกอย่างเขาก็งงเขาก็เลยอยากจะมาดูว่าเฮ้ย ชีวิตผู้ชายคนนี้มันจะแบบว่ามันจะมีความโชคดีอะไรขนาดนั้นทั้งในเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าในเรื่องความเป็นอยู่หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ขนาดนั้นเพราะว่าในเรื่องตัวเขาน่ะตัวเขายังเป็นคนแบบนี้อยู่เลยตัวเขายังเป็นแบบว่ายังต้องใช้ชีวิต ในเรื่องความแบบเฉลียวฉลาดเอาตัวรอดเป็นวันเลยแล้วทำไมตัวคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้หรือว่าจะเป็นคนที่น้อยประสบการณ์กว่าเขาก็ได้หรือบางคนเขาจะเอาในเรื่องแบบหน้าตาหรือว่าในเรื่องอะไรคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ต้องมีคนแบบ ต้องมีคนเลี้ยงคุณคงไม่ได้มีความสามารถทำอะไรได้ขนาดนี้พอเขามาเห็นคุณเว้ยตกใจเว้ยเขาจะเอาคุณแบบอาจจะไปแบล็กเมย์หลังอะไรประมาณเนี้ยพอเขาเห็นแล้วแบบอุ้ย The Temperance มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนี่ว่ะ Strength เนี่ยคือผู้ชายคนนี้เก่งจริงนะราชสีห์เก่งจริงแต่เขาอาจจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่อาจจะให้เกียรติผู้หญิงซึ่งถ้าเป็นสลับกันก็ได้ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คงไม่ได้เอางานเอาการอะไรหรอกก็คงจะมีผู้หญิงเลี้ยงหรือว่าอาจจะมีคนแบบที่เข้ามาอุปถัมภ์เห็นไม่ได้มีพิษมีภัยไม่ได้มีเขี้ยวเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ยอมคนไม่ได้อะไรไม่ได้แบบแสดงเขี้ยวเล็บหรือไม่ได้โอ้อวดว่าในเรื่องหน้าที่การงานหรือในเรื่องความเป็นอยู่คุณแต่ที่ไหนได้จ้ะ อาชีพเต็มเลยจ้ะมีสีมือเป็นคนที่มีสีมืออ้าวสิ่งที่ดูถูกไปตายแล้วสิ่งที่ดูถูกไปที่แอบไปนินทาที่แอบไปเก็บนินทาว่าร้ายกันโอ้มันสลับกันเลยอ่ะมันสลับกันเลยพอเขาได้มาแอบส่องในชีวิตคุณเขารู้สึกว่า ไม่กดไลค์ไม่สนับสนุนไม่ชอบนะหัวร้อนไม่ชอบเนอะที่เขาเข้ามาคือเขาไม่ได้เข้ามาจริงใจไม่อยากจะเป็นเพื่อนคุณตั้งแต่ทีแรกนะเพราะว่าได้ไพ่คนที่ไม่ได้จริงใจนะ ตั้งแต่